อันนี้คือเอ็นหม้อเอ็นแก้วเด้อจ้ะ เอ็นแก้ว กับอันเพิ่นเอิ้นอีหยังก่อนอันนี้ อะไรก็ไม่รู้ คันแทนา เอ็นแก้ว คันแทนาเนาะ ต้มไว้ถ้าเอาไปวัดได้เนี่ยจ้ะ เอาไปจังหันเนาะ ตั้งใจอีหลีเด้เนี่ย ซั่วสิได้แนวกินแซ่บๆ ไปวัดจ้ะ ตอนนี้ประมาณเท่าใดจักโมง 10 โมง 10 โมงแล้ว 10 โมงเช้าจ้ะ ตุนไว้เบิ่งดู อันนี้เอ็นแก้ว
เออ อันนี้เอ็นแก้ว
อันนี้เรียก อันนี้ม้าม อันนี้มันคืออะไร
ม้าม
อันนี้อะไร
นี่เอ็นแก้ว นี่เอ็นแก้ว นี่เอ็นแก้ว
โอ้ โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวลงตัว
มื้อนี้ได้
อันนี้ม้าม
ได้ม้ามค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านซื้ออิหยังมาเด้เนาะ มื้อนี้ เต็มเพียบเลย จะเป็นอิหยังเพิ่นบุละ เพิ่นจัดการบอกให้ต้ม มึงดู อันนี้คือเอ็นแก้วเด้อค่ะ เอ็นแก้วใช่เบิ่ง อันเอ็นแก้ว อันนี้คือเอ็นแก้ว เบิ่งดู อ๋อ เอ็นแก้วเป็นแบบจังซี่เด้อจ้า นี่ นี่เป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเอ็นอีหลีนี่ อันนี้คือเอ็นแก้ว แต่ว่าเวลาต้มมันสิออกเป็นเนื้อใสๆ ขุ่นๆ กรุบกริบกรุบกริบ แซ่บๆ เดี๋ยวมารอเบิ่งเด้อ ตอนต้มสุกแล้วเนาะ อันนี้เอิ้นอีหยังเนาะ อันนี้ที่เอิ้นว่าม้าม ม้ามนี่เอามาย่างซะก่อนค่ะ จั่งค่อยเอาไปต้ม จึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ข้างใน เอ้ย อย่าน้อง เอ้ย อันนี้ตีนงัว คองัว สิเผาไฟ เผาไฟไว้ถ้าต้มใส่แกงอุจจาระเหล็กก็ได้ หรือว่าเอาไปเฮ็ดไอ้ส้มคองัว หรือว่าตุ๋นคองัวก็ได้นะจ๊ะ สิไปเผาไฟด้วยค่ะนี่ เนี่ย อันนี้ถุงม้าม แล้วอันนี้ซี่โครง โอ้ อันนี้กระดูก กระดูกขา โอ้ย ต้มหม้อบักใหญ่เลยเนี่ย จะอีหยังบุ มีแต่กระดูกเนื้อนิดหน่อยเองค่ะ อันนี้กระดูกซี่โครงค่ะ ซี่โครง เพิ่นแถมให้ เพิ่นต่างแถมให้ เบิดนี้เพิ่นเอานำ 40 บาทว่าซั่นค่ะ นะ พ่อบ้านก็เลยได้มาจ้ะ โห แต่มันมีกระดูก มันมีเนื้อเยอะอยู่นะ เนี่ย มีเนื้อเยอะอยู่เด้อจ้ะนี่ โอ้ย เพิ่นขี่รถไปตลาดสามพร้าวค่ะ กำลังดังไฟเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ กำลังดังไฟ ดังไฟบึมๆ เลยค่ะ ก็จะเอามาจี่ไฟ เอาเผาไฟ เอามาเผาไฟ ค่ะ ฮะนี่เฮาก็สิมาค้างไฟต้มเนาะจ้า ต้มกระดูกต่างๆ นี่แหละจ้า แล้วฮะนี่เฮาก็สิใส่ตาตะไคร้กับใบบักกูดเด้อจ้า ข่าบ่ใส่ค่ะ สิเอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะจ้า เกลือเนาะ เกลือ ใส่อยู่ประมาณ 2 ช้อนตวงเนาะค่ะ เอากระดูกลงตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลย ว้าว ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ หม้อใหญ่ๆ เลยเด้อจ้ะ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย มันจะได้ไหม อุ้ย ไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ตายแล้ว อันนี้ไม่ได้เลย หม้อใหญ่ๆ เลย ต้มกระดูกไว้ถ้าแหนกระดูกจ้า เต็มกะละมังเต็มหม้อ 40 บาทพะนะ เพิ่นต่างให้ก็เลยต้องได้เอาจ้า ไปซื้อม้าม ไปซื้อเอ็นแก้วเนาะ ตั้งใจไปซื้อเอ็นแก้ว แต่ว่าเพิ่น โอ้ อันนี้เอาไปต้มกับไอ้หม้อนั่นดีกว่า หม้อเอ็นแก้วดีกว่า มื้อนี้ต้มกระดูกหม้อใหญ่ๆ โอ้ โอ้ กระดูกใหญ่ๆ คักแน่ ตาย ตาย อันนี้มันสิลงได้บ่ มันใหญ่มากเลยพี่น้อง หม้อมันใหญ่สุดแล้ว มันเต็มหม้อเลย ทำไงล่ะเนี่ย เต็มหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เอาซ้อนขูด ซ้อนขูดดำๆ ออกเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนสิได้อยู่ได้กินเนาะ ของแซ่บของนัว มันก็เป็นแบบนี้ จะออกเบิดบ่เนี่ย ของแซ่บของนัว มันก็เฮ็ดกินยาก ลวกน้ำฮ้อน น้ำเดือดๆ ก็เอาลง แล้วก็เอาขึ้น แล้วก็มาขูดออก โอ้ แล้วก็ไปต้ม ส่วนสิเปื่อยอีก โอ้ ซ้อนบ่วงเฮาขูดออก ไปลวกน้ำฮ้อนก็มาขูดออก ขูดขูดออก ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะ ค่ะ อันนี้คือเอ็นหม้อเอ็นแก้วเด้อจ้ะ เอ็นแก้ว กับอันเพิ่นเอิ้นอีหยังก่อนอันนี้ อะไรก็ไม่รู้ คันแทนา เอ็นแก้ว คันแทนาเนาะ ต้มไว้ถ้าเอาไปวัดได้เนี่ยจ้ะ เอาไปจังหันเนาะ ตั้งใจอีหลีเด้เนี่ย ซั่วสิได้แนวกินแซ่บๆ ไปวัดจ้ะ ตอนนี้ประมาณเท่าใดจักโมง 10 โมง 10 โมงแล้ว 10 โมงเช้าจ้ะ ตุนไว้เบิ่งดูค่ะ ตุนไว้เลย เต็มหม้อเลยนะ เล็กๆ ใส่ตาตะไคร้กับใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะ นิดๆ แง้มๆ นะ มาเบิ่งหม้อใหญ่ๆ อีกเด้อค่ะพี่น้อง คักแน่มื้อนี้ หายกว่างานอีหยังอโลดเนาะ งานบุญเด้อ งานบุญเด้อจ้ะ บุญอีหลีอีหลอ <laughs> มาโซนเอา โอ้ จะมาจักคนละ จะมาจักคนละ สิได้แหนกระดูกค่ะเนี่ย คักแน่ นี่ สิเปื่อยง่ายบ่เนี่ย ถ้าเบิ่งได้สิต้ม ใช้เวลาจักชั่วโมง โอ้ย เดี๋ยวๆ